เกี๊ยวกุ้งนึ่งเราก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มเราก็ได้แล้วนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำเกี๊ยวกุ้งนึ่งค่ะ ก่อนเราจะไปทำเมนูนี้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำกุ้งกันก่อนเลยค่ะเพื่อนะใช้กุ้งค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้กุ้งหนึ่งกิโลค่ะ ถอดหัวออกนะคะ แล้วเราก็ปอกเปลือกค่ะ เราจะปอกเปลือกให้หมดเลยนะ หางเราก็ไม่เอาเก็บไว้ค่ะ นี่นะ และใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ดึงเส้นดำตรงกลางออกเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมว่ากุ้งเขายังงอตัวอยู่นะ ให้ใช้มีดค่ะ กรีดตรงกลางนี้เลยนะ ให้หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ แต่เราอย่าลงลึกนะ เดี๋ยวเขาจะขาด อย่างนี้ค่ะ เพื่อให้เขาอย่าตรงนะแบบนี้ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ไข่ค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นไข่เบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ตักไข่แดงขึ้นมานะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยอย่างนี้นะคะ แล้วให้ใส่ค่ะ เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันนะ เพราะสรรพคุณเขาเหมือนกันค่ะ ที่จะให้ความเหนียวนะ ใส่อุ๋ยจะใส่ไปสองช้อนค่ะ แล้วเราก็เคล้าค่ะ เคล้าจนกว่าเกลือของเราจะละลายนะคะ ช่วงที่เรารอแช่กุ้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เราไปทำส่วนประกอบตัวอื่นกันเลยค่ะ ช่วงที่เรารอค่ะ เรามาทำส่วนผสมของหมูเด้งกันก่อนเลยค่ะ หมูสับที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ สามร้อยกรัมค่ะ สามขีดนะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนไม่ต้องพูนนะ ไข่แดงค่ะ ที่เหลือจากไข่ขาวเมื่อสักครู่นะ เราใส่ไปเลยค่ะ รากผักชี กระเทียม และพริกไทยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ รากผักชีสามต้นค่ะ ที่เหลือจะเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยตามชอบเลยนะ แต่ตำออกมาแล้วให้ได้สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ กุ้งของเรานะ สูตรที่อุ๋ยให้ไปเขาจะมีรสชาติออกเค็มเล็กน้อยแล้วนะคะ เวลาเราปรุงหมูเด้งค่ะ เราอย่าปรุงรสจัดเกินไปนะ เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ มันจะเค็มนะ รสจะเค็มเกินไปค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำมันงาค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็นวดเลยค่ะ ให้มีความรู้สึกว่าหมูของเราเริ่มหนืดนะ ถ้าทำเองนะจะเห็นความหนืดค่ะ เมื่อหนืดแล้วนะ เราก็ใส่นี่ค่ะ ต้นหอมค่ะ สองต้นนะ ประมาณสองต้นค่ะ จะได้เวลาเรานึ่งนะ จะได้หอมๆเนาะ ใส่ สัดส่วนที่อุ๋ยให้ไปวันนี้สามารถทำกุ้งได้หนึ่งกิโลค่ะ กุ้งหนึ่งกิโลนะ กุ้งที่อุ๋ยใช้วันนี้ก็ ประมาณสามสิบห้าตัวโลค่ะ สามารถทำได้นะ ประมาณนี้เลย สามสิบห้าตัวโล นี่ค่ะ หลังจากที่เราหมักไว้แล้วนะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ หมูเด้งเราก็ทำเสร็จแล้วนะ เราก็มาล้างกุ้งเลยค่ะ ให้ล้างกุ้งค่ะ จนกว่าน้ำจะใสนะ หลังจากน้ำใสแล้วนะ เราก็พักเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำค่ะ กุ้งที่อยู่ใช้วันนี้นะคะ หนึ่งโลค่ะ ขนาดไซส์นะคะ ประมาณ สามสิบห้าตัวโลค่ะ เรามาห่อกันเลยค่ะ เราจะใช้แผ่นเกี๊ยวนะคะ ที่เป็นแผ่นเกี๊ยวสำหรับต้มหรือนึ่งนะคะ เขาจะมีสองแบบค่ะ จะมีทั้งแบบนึ่งและแบบทอดนะ ถ้าแบบทอดแผ่นเกี๊ยวเขาจะหนากว่าค่ะ เราจะใช้แบบนึ่งค่ะ นึ่งลวกต้ม แผ่นเดียวกันนะคะ ส่วนทอดก็จะแบบหนาเลยค่ะ แผ่นเกี๊ยวขึ้นมาเลยค่ะ หนึ่งใบนะ ไม่ต้องล้างแป้งออกนะคะ นี่ค่ะ แผ่นเกี๊ยวค่ะ หลังจากที่เราดึงออกมาเนาะ พยายามปิดปากถุงไว้ค่ะ อย่าให้ลมเข้านะ อย่างนี้ เราก็วางกุ้งค่ะ ให้วางในแนว เฉียงอย่างนี้นะคะ นี่ที่อุ๋ยบอกว่าให้เราอ่ะผ่าตัวกุ้งนะ เวลาเราวางค่ะ เขาจะได้เหยียดตรงเนาะแบบนี้ ไม่งอค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลย แล้วเราก็ห่อค่ะ เราจะพับนะ ให้คล้ายๆช่อดอกไม้ เห็นไหมคะ แบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ห่อเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะ ก่อนเราจะนึ่งนะ ให้เราหาใบตองค่ะ ลองเลยนะ แล้วเราก็ฉีกค่ะ ให้มีอากาศเข้านะ แล้วใช้น้ำมันค่ะ ทาเลย ทาให้ทั่วเลยนะ เขาจะได้ไม่ติดนะคะ เวลาเรานึ่ง เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะนำลงนึ่งนะ ให้เตรียมน้ำนะ ใส่ชามไว้หนึ่งอันค่ะ แล้วเราก็จุ่มค่ะ อย่างนี้นะ เอาขึ้นเลยค่ะ แล้ววางนะ เพื่อทำการนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็ จุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงที่เราเนาะ รอจุ่มน้ำค่ะ เราก็มาตั้งน้ำค่ะ ให้เดือดเลยนะ แล้วเรามาหลีค่ะ เป็นไฟกลางค่ะ แล้วเราก็ใส่ นึ่งเลยค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ เราจะนึ่งไว้ห้านาทีค่ะ หลังจากผ่านไปห้านาทีค่ะ ชั้นล่างเราไม่ต้องฉีดนะ แต่ชั้นบนค่ะ ให้เราค่ะพรมน้ำเนาะ เกี๊ยวจะได้ไม่แข็งค่ะ ฉีดเลยค่ะ ใครไม่มีฟ็อกซี่นะคะ เราก็ใช้น้ำพรมได้เลยค่ะ พรมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็นึ่งต่ออีกค่ะ สักสองนาทีเนาะ นี่ค่ะ เมื่อผ่านไปสองนาทีนะ เราก็จะได้เกี๊ยวกุ้งนึ่งค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปใส่จานเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปั่นน้ำจิ้มกันนะ นี่ค่ะ รากผักชีค่ะ สามต้น กระเทียมค่ะ ผมจะใช้เป็นกระเทียมจีนเนาะ ประมาณห้ากลีบนะ ปริมาณพริกนะ ใครอยากให้พริกเป็นสีอะไร ให้ใช้พริกส่วนนั้นเยอะนะ วันนี้อุ๋ยใช้พริกจินดาค่ะ ก็จะเป็นพริกสีแดงเยอะหน่อยนะ แต่เวลาปั่นค่ะ ต้องมีสีเขียวปนด้วยนะ ถ้าใครอยากให้เป็นสีแดง สีจะได้สวยค่ะ น่าทานนะ ปริมาณพริกตามชอบเลยนะ น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนะคะ สี่ช้อนค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ห้าสิบกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เกลือค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ประมาณนะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราก็นำไปปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราปั่นมาแล้วนะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เติมมะนาวลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ คนเลยค่ะ ใครชอบรสชาติออกเปรี้ยวกว่านี้นะ เพิ่มมะนาวได้เลยค่ะ ความหวานได้แล้วนะ น้ำจิ้มสูตรนี้ค่ะ ทานคู่กับเกี๊ยวกุ้งนึ่งของอุ๋ยนะ น้ำจิ้มของอุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นหวานนำ ออกเปรี้ยวและอมเค็มค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะ ก่อนจัดเสิร์ฟค่ะ ทาน้ำมันหน่อยเนาะ เขาจะได้ไม่ติดค่ะ เกี๊ยวกุ้งนึ่งเราก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มเราก็ได้แล้วนี่ค่ะ สำหรับเมนูเกี๊ยวกุ้งนึ่งของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ